ย่าเฮือ
ควานชี
อีกครั้งแล้วนะที่เจ้าหลบหนีการจับกุมได้นะอาชลาแถมตอนนี้ยังมาพร้อมกับพวกพ้องอีกต่างหาก
เรารวมตัวกันเพื่อจัดการแกพ่อมด แกจะไม่ได้วิญญาณไปแม้แต่ดวงเดียว
เฮีย
เฮ้ยยะเฮ้ยฮ่าฮึนี่แหละโอ้เอื้อ
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
เฮ้ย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  เจอนี่
ฮะฮะ
ดาบนั่นถูกปลุกเสกมา
มันถูกสร้างไว้เพื่อกำจัดปีศาจ มันจัดการแวมไพร์เจ้าไปหลายตัวแล้ว
ช่วยไม่ได้นี่ว่าเราเป็นอะไร เราดื่มเลือดเป็นอาหารก็ไม่ได้หมายความว่าเราแย่เสมอไป
Fight!
ข้าเข้าใกล้การไถ่บาปขึ้นทุกทีแล้ว
อมตะคัมบะย่า My God คือเออ โซนาโดโว ไนลิกตะว้า อาลูอาโมจินเยล จั่วฮ่าฮ่า อ้า ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อคำเย่ ด้า
พลังอะไรกันเนี่ย
พวกเราคือ Ermac แหล่งรวมของพลังวิญญาณถูกสร้างโดยมนต์ของควานชิ เราอยู่เพื่อรับใช้คำสั่งเขา
ฆ่ามัน ว้า
เออ
ควานชีต้องทำลายเบื้องบนโอเดอร์เหลี่ยมข้าปล่อยเขาล้มเหลวไม่ได้
ทำลายหนึ่งพิภพเพื่อปล่อยอีกพิภพเป็นข้อเสนอเกินที่จะรับไหวข้าไม่ปล่อยให้เจ้าสมหวังแน่
Fight! เต้า
เอาความชิบหายไปลงที่อื่น เออ
ข้าคิดเอาไว้แล้วอาชลาว่าเจ้าต้องเป็นตัวปัญหาทำไมไม่ยอมรับข้อเสนอดีๆแบบน้องเจ้า
และนางก็ตายด้วยน้ำมือฉันเพราะแกส่งเธอมาฆ่าฉันไงฉันจะไม่มีวันให้อภัยแกแน่ควานชี
Fight!
ฮะ ถ้าฉันจัดการมันเสร็จฉันจะมาจัดการแกต่อ เฮ้
Yeah!
เฮ้ย
Yeah! Yeah!
ข้าปล่อยให้ใครตายไม่ได้ ไหนอยู่ไหน นั่นมัน เสียงใครนะ
บรรพบุรุษของเจ้า มากับเราเถิด ตอนนี้ มันถึงเวลาของเจ้าแล้ว ตระกูลไทยจะไม่ผิดหวังในตัวเจ้า
มันดูดวิญญาณเขาไป แล้วตอนนี้ก็มีพลังของเขา
ไม่คาดคิดเลยนะเนี่ย
เจ้าจะบอกว่า ข้าจัดการได้เลยถูกไหม
มา การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ ข้าจะจัดการสมุนของควานชีให้หมดทุกตัว
เรามีนับพัน เจ้ามีกันแค่สอง เราจะจัดการแก
เฮ้ยฮะ ความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
เรามีนับพัน เจ้ามีกันแค่สอง เราจะจัดการแก
เขาเป็นอะไรไป
การต่อสู้ทำให้เขาอ่อนแอลง เวทมนต์นั่นเชื่อมวิญญาณทั้งสองคนเข้ากัน
ซินเดล ผมจะตามหาคุณ
นั่นมันอะไร
ดูมันไว้ ข้าจะไปหยุดเครื่องดูดวิญญาณ
อัชลาอย่า อย่านะ โอ้ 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 โอ้
ยังไม่จบ ฉันยังไม่ได้ฆ่าแก
เดี๋ยวอัชดา
อันตรายเกินไปถ้าปล่อยให้มันมีชีวิต
ลูแคงต้องคุยกับเขา มีแค่เขาที่รู้แผนของแชงซุง
เงินก็ได้
เห็นได้ชัดเลยว่างานนี้มันจ่ายให้เราน้อยไปหน่อย แล้วมันทำอะไรได้บ้าง
ตำนานไม่เคยบอกกล่าวว่ามีพลังแบบนี้ วิญญาณของวีรบุรุษของข้าอยู่ในนี้ และคอยนำทางข้าอยู่
อย่าลืมแล้วกันเล่าว่าใครให้นายเนี่ยทาคาฮาชิฮะ
ข้าไม่ลืมแน่เคส แต่ตอนนี้ต้องเอาตัวเขาไปเอิร์ธเรียมก่อน
ฉันรู้บาลาก้าว่านี่บ้านเกิดนายแต่ไซซอสอัชลาตามเรามาได้นะถ้าพวกคุณต้องการเนี่ยผมเชื่อเลยว่าลูแคงต้อนรับพวกคุณน่ะ
ข้าไม่เคยมีบ้านมาก่อน ที่นั่นต้องสวยงามแน่ๆ
我给你凑齐呀，阿玛塔康。
รายงานมาแชงส่ง
เครื่องดูดวิญญาณกำลังอยู่ในการก่อสร้าง และควานที่กำลังทดลองขั้นตอนสุดท้ายอยู่ตอนนี้
และกองทัพล่ะ
จะทำตามทุกคำสั่ง ถ้ามันได้รับวิญญาณมากพอ และตอนนี้กำลังคิดแผนที่จะทำให้ลินควยแตกหักกับลูแข็ง จากที่ปกป้องเอิร์ธเรียมจะกลายเป็นทรยศ
ดีมาก เจ้าเรียนรู้เร็วแชงส่ง และตี อีกไม่นานเจ้าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการ พวกเรากำลังตามหาชาวโลกคนไหน
เจ้าได้รูปพรรณสันฐานไปแล้ว
อย่างน้อยก็น่าจะบอกว่าพวกเขามาทำอะไรที่นี่ และทำอะไรลงไป
เป็นความลับไม่ใช่เรื่องของเจ้า
ไงคะองค์หญิง
เอาน้ำมาให้หน่อยได้ไหม
ตามคำสั่ง
ระวังด้วยท่านพี่ เขาไปพัวพันกับอุมกาติเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะ ท่านก็รู้ดีนี่ ใครบอกเจ้า ไม่มี ข้าไม่ได้ตาบอดนะ ตอนนี้ในสภาก็มีคนโหวตไม่ให้พี่ครองบัลลังก์อยู่ กฎชาวอุมกาติช่างน่าพิลึก และท่านพี่สามารถเปลี่ยนมันได้หลังครองบัลลังก์ เพราะงั้นตอนนี้ก็อยู่เฉยๆก่อนดีกว่า
อ่ะอ่ะฝันดีจ้า เจ้าหญิงแห่งความมืดมิด โอเค โคตรดีเลย ชุดเข้ากันมาก
ขโมยหมวกที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ดีตรงไหนก็มันซ่อนหน้าเธอได้นะ แล้วพูดจริงๆนะ โคตรเข้าเลย
ข้าก็ยังสงสัยอยู่ดี คืนลากเขาไปด้วย คนเขาจะหันมาสนใจเพียบเลยนะ
ดูข้างนอกสิ อย่างกับงานวัดงานบุญน่ะ คนเขาก็แค่คิดกันว่าเราเล่นกันหนักไปหน่อย เป็นไง
มุ่งหน้าไปทางเวทีประตูอยู่ขวามือ แต่มีพวกทหารและตำรวจอยู่ทุกที่เลย
แน่ใจนะว่านี่จะได้ผล ถ้ามีใครจับได้เราตายหมดแน่
เพราะอย่างนั้นข้าจะเบี่ยงเบนความสนใจให้
เจ้าเองก็เป็นอันตรายเหมือนกันนี่ไซซอส
ถ้าจะจับข้า ต้องเห็นข้าก่อน
ฮะ เชี่ยก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะรู้เลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย
เบี่ยงเบนความสนใจได้แล้ว
ดีมากไซซอส
ดับไฟซะ แล้วหาว่าใครจุดมัน
เดี๋ยวก่อนท่านนายพล นี่มันเป็นงานของฉันไม่ใช่ของทหาร นั่น
ใส่สด
รู้จักเขาเหรอ เขาเป็นใคร
อย่าได้ใส่ใจแต่นี่มันหมายความว่าชาวโลกอยู่ที่นี่ เรโค
ฉันจัดการเอง
ใส่ซอส
เลือดสีเขียว ชาวสเทเรียน นี่จะ
มีเรื่องอีกมากที่ท่านจะไม่รู้ เช่นจุดประสงค์ของนายพล
ยอมจำนนซะและฉันจะยอมฟัง ฉันทำไม่ได้ถ้าเจ้าคิดต่อต้าน
จับกุมข้า เขาจะฆ่าข้า และข้าไม่ยอมตายแบบนี้แน่ ข้าขอโทษจริงๆที่ต้องทำลายความสงบสุขของเมืองเชนโดเช่นนี้ เย้เฮ้ย เย้ เฮ้ย เย้ เฮ้ย
ชาวเซเทเรียนชอบก่อความวุ่นวายเหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้นะ
ท่านเข้าใจจุดประสงค์ของข้าผิดไปองค์หญิง น่าเศร้าที่ข้าไม่มีเวลาอธิบาย ข้าไม่มีโอกาสได้พูดเลย อุมกาติ
เจอแล้ว
อืม
โอ้ยนี่โอ้
ฮึ
นี่โอ้ยโอ้
ฮึ
โอ้โอ้ เอายังไงกับมัน
สนใจแต่ชาวโลกก็พอ
ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นในหนังฉันน่ะเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาช่วย
ถ้าวันนี้เราต้องตาย เราจะตายด้วยกัน
ไม่เหมือนในหนังเลยแต่ก็นับว่าโชคดี
อืม เหมือนว่าแสงซุงมันจะเหลือของตกค้างไว้สินะ
ตอนนี้ข้าเป็นอิสระจากเขาแล้ว ข้าจะให้ชาวเอาเวอร์ทุกคนรับรู้ถึงการก่อกบฏของเจ้า
ฮ่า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 แกจะไม่ได้ทำแบบนั้นหรอก เพราะว่าคนตายมันพูดไม่ได้
เจ้าปิดปากข้าไม่ได้หรอกท่านนายพล
อะชุบนี่โขกหน้า
เราต้องรีบไป เร็ว
มึงเจ๋งนักเหรอ ฮ่า
จอห์นนี่ เคนชิ กังเหลา พวกเจ้ากลับมาอย่างปลอดภัย โดยเทพอาวุโส
เออก็โดนเจ้าหญิงมิเลน่าเนี่ยเล่นเข้าให้นะสิ
นางทำตาข้าบอด แต่เซนโตะเป็นทางเดียวที่ช่วยข้าได้
ยินดีด้วยที่เซนโตยอมรับในตัวเจ้า ข้าหวังว่าผลลัพธ์ครั้งนี้จะออกมาไม่เหมือนเดิม
ครั้งนี้ล่ะ
ขออภัยเคนชิ ข้าพูดผิด ไปได้แล้วนักบวชจะคอยดูแลพวกเจ้าให้
เจอ Shang Tsung แล้วแล้วมันก็หนีไปแล้วด้วยแล้วผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเตือนเรื่องมันบ่อยๆมันเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
พัก กิน แล้วค่อยมาว่ากันต่อ
งั้นก๋วยเตี๋ยวเลยได้หรือเปล่าฮะใส่พริกเยอะๆไม่เอาถั่วงอก อ่าขอโทษทีแต่เกือบลืมซะสนิทเลยเนี่ยดูผู้เล่นใหม่ฝั่งเอิร์ธเลียมสิ อย่างน้อยก็ไม่ได้กลับมามือเปล่า
ออสตราและไซซอส รู้จักพวกเราเหรอ จะเป็นผู้ปกป้องเอิร์ธเกรียม มีหลายอย่างที่ข้าต้องรู้
แล้วท่านรู้เรื่องของอดีตเจ้านายข้าควานชีบ้างไหม เขาสมรู้ร่วมคิดกับแซงซุง
พันธมิตรมอราน่างั้นสินะ พวกเจ้าตามมา และจงบอกทุกสิ่งที่พวกเจ้ารู้
อ้าวแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือกูอะ